ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนที่กำลังรับชมช่องหนุ่มอำนาจพาเที่ยวอยู่ในตอนนี้ครับพี่น้องตอนนี้ผู้ข่ายเองก็ได้เดินทางมาแถว หาดนางรำพี่น้องหาดนางรำหรือว่านางรอง อำเภอสัตหีบ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ จังหวัดชลบุรี และตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศณท้องทะเลยามเย็นครับเพื่อนๆบรรยากาศยามเย็นตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงแลงครับพี่น้อง4 โมงแลงก็คือ4 โมงเย็นนะครับ ช่วง4 โมงเย็นก็ แดดก็กำลัง อ่อนๆนะครับ น้ำก็ ใสครับน้ำใสน้ำยังไม่แรงเท่าไหร่ครับน้ำก็ยังไม่แรงเท่าไหร่ ทรายขาว บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี แต่ช่วงที่หาดนางรำก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ผู้คนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ ก็จะมีที่หาดนางรองนะครับเลยขึ้นหาดนางรำขึ้นไปนิดนึง ก็จะเป็นหาดนางรอง ก็ผู้คนเยอะครับ ช่วงนั้นผู้คนเยอะ ครับ อาหารการกินห้องน้ำห้องท่าก็ มีไว้ให้บริการครบครับ อาหารการกินก็เยอะบริการ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวครับ ตอนนี้กับผมก็อยู่ที่หาดนางรำ อำเภอสัตหีบ สถานที่นี้ตั้งอยู่ใน กองทัพเรือนะครับ กองทัพเรือ นะครับ ในกองทัพเรือ6 โมงเย็นก็ปิดนะครับ6 โมงเย็นก็ปิดเปิดก็ประมาณ6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น ถ้าท่านใดจะพักผ่อนหย่อนใจก็จองห้องพักจองแต่เนิ่นๆนะครับ ส่วนมากห้องพักก็จะเต็มเพราะว่าผู้คนมาเยอะมาพักผ่อนในช่วงวันหยุดครับ นี่ก็เป็นช่วงวันหยุด ช่วงวันหยุดผู้คนก็จะ เยอะหน่อยครับผมคาดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะเยอะกว่าวันนี้นะครับ ครับก็ฝั่งตะวันตกแล้วก็เป็นที่จอดเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับ ที่จอดเรือที่มองทอดยาวเป็นสะพานนะครับ ฝั่งตะวันตกฝั่งนู้นก็จะเป็นที่จอดเรือหลวงนะครับ ถ้าท่านใดจะไปชม เรือหลวงก็ออกจากหาดนางรำไปก็เลี้ยวซ้ายครับแล้วตรงไปนิดเดียวก็จะเจอเรือหลวงจอดอยู่ครับ ก็ไปชมกันใหญ่โตโออามากสวยงามมากครับ ภาพบรรยากาศ ตอนเย็นๆนะครับ ถ้าค่ำๆแดดร่มลมตกก็จะภาพบรรยากาศก็จะดีหน่อยตอนนี้ก็ย้อนแสงนิดนึง ครับ หรือว่าตอนเช้าครับตอนเช้าก็จะ บรรยากาศดีมากครับเย็นๆครับเย็นๆ ตอนนี้ก็ แดดจ้าอยู่ครับ ตอนนี้ภาพบรรยากาศก็แดดจ้าครับ ผู้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ผู้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่า เพิ่งมาก็ส่วนน้อยส่วนมากก็จะกำลังเดินทางกลับครับ ส่วนมากก็กำลังเดินทางกลับ ครับ ร้านขายของฝากของกินก็มีเยอะครับ ร้านขายของฝากของกิน ก็มีเยอะ ด้านหลังเป็นภูเขาครับภูเขา สวยครับ เราพักผ่อนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับ บรรยากาศดีดี จะมาเป็นครอบครัวหรือหมู่คณะ ก็เหมาะสำหรับที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับพาบุตรหลานมาเที่ยว มาเล่นน้ำทะเลนะครับมาเล่นน้ำทะเล นะครับ ครับเหมาะที่จะพาบุตรหลานมาพักผ่อนหย่อนใจกับร่มไม้เย็นๆครับใต้ร่มสนเย็นๆพาบุตรหลานลูกๆหลานๆพ่อแม่พี่น้องมาพักผ่อนหย่อนใจกับภาพบรรยากาศ เย็นๆสวยๆครับ
อุ้มสักหน่อยน้อยอุ้มหนูหน่อย
ครับนี่ก็คือหลานน้อยเดินทางมาจากอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเดินทางมาจากอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีมาตั้งแต่ 8:30 น. ก็มาถึงเกือบเที่ยงนะครับตอนนี้ก็ จองห้องพักไว้เรียบร้อยแล้วคืนนี้ก็จะพักผ่อนสักหนึ่งคืนนะครับ พักหนึ่งคืนเช้าพรุ่งนี้ก็จะไป ชมเรือหลวงสักนิดหนึ่งแล้วก็ กินข้าวกินปลาเสร็จสับเรียบร้อยก็จะเดินทางกลับนะครับตอนนี้ก็ ชมภาพบรรยากาศสวยๆงามๆกับภาพบรรยากาศ สวยๆครับหน้าหาดนางรำณหาดนางรำ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ จังหวัดชลบุรี ครับ เหมาะที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจ กับบุตรหลาน นะครับ ป้ายครับ หาดนางรำนะครับณหาดนางรำ เหมาะที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจ ตอนนี้กับผมก็อยู่ใต้ร่มสนครับ แดดยังจ้าอยู่ครับแดดยังจ้าอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูน้ำทะเลใสๆกัน แป๊บหนึ่งครับ ครับชมภาพบรรยากาศตอน แดดร่มลมตกนะครับ ช่วงแดดร่มลมตกณหาดนางรำอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ตอนนี้ก็หาดทรายขาวๆลูกๆและหลานก็กำลังเล่นน้ำกันสนุกสนานแดดจ้าครับแดดจ้าช่วงนี้แดดจ้ามากครับ แดดกำลังร้อนร้อน ครับแต่ก็ลูกๆและหลานก็สนุกสนานได้มาเห็นทะเลครับได้มาเห็นทะเลได้มาเล่นน้ำทะเล ก็ สนุกสนานครับ ตามภาพบรรยากาศครับ ตามภาพบรรยากาศ สวยๆครับ พ่อแม่พี่น้องก็พาลูกๆและหลาน มาไกลครับส่วนมากก็มาเดินทางมาจากทางกรุงเทพ ก็ท่านใดที่ไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดก็มาเที่ยว พาบุตรหลานมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ครับ มาเล่นน้ำทะเลครับมาเล่นน้ำทะเล หนุ่มอำนาจเก็บมาฝาก ครับ ดูภาพบรรยากาศสวยๆ ครับนี่คือภาพบรรยากาศณหาดนางรำกับ หาดทรายขาวๆน้ำใสๆบรรยากาศดีๆยามเย็นครับช่วงตอนนี้ก็เป็นประมาณช่วงเวลา 4:30ครับ 4:30ก็ แดดก็เริ่ม อ่อนแล้วครับ น้ำทะเลก็ยัง ไม่แรงเท่าไหร่ครับน้ำทะเลก็กำลังดี ก็ประมาณ 2-3 ทุ่มนี่ ก็น้ำทะเลแรงมากนะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นี้ก็จะขึ้นมาเต็มฝั่งนะครับ ช่วง 2-3 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนนี้น้ำทะเลก็จะ ขึ้นมาเต็มฝั่งนะครับ ครับฝั่งตรงนี้ครับ ฝั่งที่เรามองเห็นเนี้ย มาตรงที่ลูกๆและหลานเล่นอยู่นี้ก็ ตอนนี้น้ำลดนะครับ เช้าสายน้ำก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ชายฝั่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็ ประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ 2-3 ทุ่มก็จะ น้ำเต็มนะครับน้ำเต็ม คลื่นก็จะแรงมาก คลื่นก็จะแรงมากครับ ตอนนี้น้ำก็ถือว่า น้ำลงอยู่ครับน้ำลงอยู่ ครับ 6 โมงเย็นเจ้าหน้าที่ก็จะทำการปิดให้บริการแล้วนะครับ ก็จะปิดให้บริการช่วง 6 โมงเย็นนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ มีความประสงค์จะเดินทางมาที่หาดนางรำก็ไปมาสะดวกครับ ยาวๆขึ้นมอเตอร์เวย์มาเลยครับ ขึ้นมอเตอร์เวย์มาเลยยาวๆจากบางปะอิน ช่วงวันหยุดนี้ก็ ไม่ได้เสียค่าด่านนะครับไม่ได้เสียค่าด่าน ครับ ถ้าวัน ปกติก็จะเสียค่าด่าน ด่านธัญบุรี ด่านทับช้าง2ทับช้าง1สาย7ก็จะมาทาง ที่จะออกพัทยานะครับ ครับ ประมาณ 200-300 อยู่ครับ ค่าด่านวัน ไปกลับนะครับก็ลองดูไปมาสะดวกยิงยาวๆเลยครับ มาตาพุธหรือว่าอู่ตะเภา ครับสนามบิน นานาชาติอู่ตะเภานั่นแหละครับยิงยาวๆมาเลยครับ ไม่เข้าพัทยานะครับตดซ้ายออกมา เส้นระยองอู่ตะเภา หรือว่าอำเภอสัตหีบจะมีป้ายบอกทางตลอดครับ หรือว่า ปักหมุดมาก็ได้ว่าเขื่อนณ หาดนางรำ ครับ ตั้งอยู่ในฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ ไปมาสะดวกสบาย นี่เป็นภาพบรรยากาศ สวยๆตอนเย็นๆณท้องทะเลน้ำใสๆน้ำใสสะอาดครับ ผมว่าน้ำก็จะใสดีกว่า ทางบางแสนนิดนึง ครับไม่นิดแหละก็มากอยู่ครับเพราะว่าไม่มีคราบ ตะไคร่น้ำนะครับ ครับ ถ้าท่านใดจะมาพักผ่อนหย่อนใจพาบุตรหลานมาก็ไปมาสะดวกสบายนะครับมาง่ายครับ ครับช่วงนี้ หนุ่มอำนาจก็ ขอจบ ลงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด เผื่อมีคลิปใหม่ๆ หนุ่มน่าจะเก็บมาฝาก ก็จะได้เห็นกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มอำนาจ ไปทำคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามนะครับผมขอบคุณทุกท่าน ในช่วงปีใหม่นี้ก็ขอให้ ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญนึกสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นและปรารถนา นะครับ เฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไป บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับทั้งตัวเองและครอบครัว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ